งานแถลงสถานการณ์ 12 ปีการส่งเสริมกิจกรรมทางกายเพื่อวิถีชีวิตสุขภาวะของคนไทย เพื่อสะท้อนสถานการณ์และการขับเคลื่อนการมีกิจกรรมทางกาย รวมทั้งแลกเปลี่ยน เรียนรู้แนวทางการออกแบบและกำหนดทิศทางการส่งเสริมและสนับสนุนการมีกิจกรรมทางกายอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม สร้างระบบกลไกการสนับสนุนการมีกิจกรรมทางกาย ลดพฤติกรรมเหนื่อยนิ่ง นำไปสู่การผลักดันนโยบายระดับประเทศ โดยจะมีการใช้ข้อมูลเชิงวิชาการสนับสนุนการขับเคลื่อนทางนโยบาย และกลยุทธ์ทางการสร้างสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีกิจกรรมทางกาย ลดพฤติกรรมเหนื่อยนิ่งให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย จะช่วยเพิ่มระดับการมีกิจกรรมทางกายให้เพียงพอกับประชากรในประเทศ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทย www.tpac.or.th
ครับถาม คือใครก็ ผมตอบแล้วกันนะครับคือตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยจากงานวิจัยนะครับจะพบว่ากลุ่มที่มีปัญหามากที่สุดก็คือกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับเพราะว่ากิจกรรมทางกายเนี่ยจะอยู่ที่แค่ 20% เองนะครับในขณะที่ในภาพรวมของทั้งหมดเนี่ยนะครับจะมีกิจกรรมทางกายอยู่ที่ 68% นะครับในปี 2566 นะครับดังนั้นหมายความว่าในช่วงโควิดเองเนี่ยที่เกิดปัญหาขึ้นเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยเรามีกิจกรรมทางกายถึง 74% นะครับและลดลงมาในช่วงโควิดเหลือ 54 แล้วก็ตอนนี้ค่อยๆขึ้นมาเป็น 62 แล้วก็ 68 นะครับในปี 2566 นะครับแต่กลุ่มที่มีปัญหามากที่สุดก็คือกลุ่มเด็กครับเพราะว่ามีการออกกำลังกายกิจกรรมทางกายเนี่ยเพียง 20% ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับการที่ 1 ต้องเรียนหนังสือนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ติดจอด้วยหลังเลิกเรียนไปก็อาจจะไปใช้มือถือหรือใช้ iPad ต่างๆนะครับในการที่จะใช้ตรงนี้ก็เป็นปัญหาค่อนข้างมากครับครับในส่วนกิจกรรมทางกายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากเห็นว่าอันที่1เลยเนี่ยนะครับส่วนของสส.เองเราก็พยายามไปกระตุ้นนะครับให้ประชาชนมีการออกกำลังกายมากขึ้นทั้งการที่เราสนับสนุนให้มีการวิ่งออกกำลังกายกันในพื้นที่สาธารณะต่างๆนะครับการมีทำงานร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นนะครับในการที่ทำให้สามารถสนับสนุนให้เกิด Healthy City หรือว่ามีเรื่องสวนสาธารณะที่ใกล้บ้านนะครับมีพื้นที่ที่สามารถจะมีสิ่งแวดล้อมที่ออกกำลังกายที่มากขึ้นการที่มีกิจกรรมต่างๆนะครับทั้งในสวนสาธารณะมีกิจกรรมของชมรมวิ่งต่างๆก็ช่วยกระตุ้นให้คนนะครับสามารถสร้างนิสัยในการออกกำลังกายได้มากขึ้นและสิ่งที่อยากจะฝากนะครับถึง ทางบ้านผู้ปกครองต่างๆนะครับก็คือว่าผู้ปกครองเองเนี่ยอาจจะต้องมีการที่ปลูกฝังเรื่องของนิสัยนะครับสร้างวินัยในเด็กนะครับในการที่รักการออกกำลังกายในการที่ให้เด็กมีการมาออกกำลังกายมากขึ้นคุณครูเองอาจจะสามารถที่จะมีการให้กิจกรรมนะครับในการให้การบ้านเด็กครับไปการออกกำลังกายร่วมกับผู้ปกครองก็จะสามารถทำให้เด็กมีนิสัยของการออกกำลังกายและสามารถปกป้องให้ผู้ปกครองนะครับก็ลดโรค NCD ด้วยเรียกว่าได้ทั้ง2กรณีเลยนะครับดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ทุกคนนะครับอาจจะต้อง พาเด็กเยาวชนของเราออกกำลังกายมากขึ้นในอีกกลุ่มหนึ่งครับในกลุ่มที่เหลื่อมล้ำนะครับก็คือผู้หญิงครับผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะมีภาวะที่อาจจะมีหลังจากกลับบ้านไปแล้วมีงานบ้านที่ต้องทำนะครับบางคนก็อาจจะเริ่มที่พอมีลูกเนี่ยก็ต้องดูแลลูกนะครับและอาจจะรวมถึงการที่น้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะผู้หญิงก็จะมีภาวะอ้วนลงพุงที่สูงนะครับดังนั้นพอมีบุตรขึ้นมาแล้วน้ำหนักขึ้นก็อาจจะออกกำลังกายยากปวดเข่ากล้ามเนื้ออาจจะล้านะครับการที่เริ่มมาออกกำลังกายมากขึ้นก็ทำให้เรื่องของ ร่างกายส่วนทรงต่างๆก็จะดีขึ้นด้วยเพราะจากงานวิจัยก็พบว่าที่ผู้หญิงไม่อยากออกนี่ก็เพราะว่ารู้สึกว่าอายส่วนทรงด้วยนะครับนั้นการที่ถ้าสามารถที่จะออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องควบคุมอาหารแล้วก็พาลูกไปออกกำลังกายด้วยนะครับก็จะช่วยให้ได้ประโยชน์กับสุขภาวะลด NCD ลดโอกาสที่จะกลายเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองนะครับแล้วก็ลดภาวะติดเตียงในช่วง สูงวัยด้วยนะครับ
ทาง TPAC เองจริงเป็นหน่วยงาน สนับสนุนทางวิชาการนะครับเราทำงานลำพังไม่ได้ก็ที่ผ่านมาก็จะมีการทำงานกับทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ทางสสส.ในการที่จะทำโมเดลต้นแบบต่างๆตัวอย่างเช่นในกลุ่ม วัยเรียนแล้วก็วัยรุ่นเนี่ยนะครับเราก็มีการทำโมเดลที่ชื่อว่าโรงเรียนฉลาดเล่นนะครับที่พร้อมสำหรับการไปขยายผลนะครับช่วงแรกเนี่ยเป็นการทำโมเดลเชิงต้นแบบไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของกลุ่มที่เป็น กลุ่ม นักวัยเรียนวัยรุ่นนะครับในกลุ่มอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เป็นกลุ่มหญิงตั้งครรภ์และหญิงหลังคลอดเราก็มีการริเริ่มเรื่องนี้นะครับทางกองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัยแล้วก็สสส.นะครับรวมถึงภาคีที่อยู่ในระดับพื้นที่ก็มีการทำงาน
ใน 12 ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่ากระบวนการสนับสนุนการทำงานและขับเคลื่อนของประเทศไทยเราเนี่ยพัฒนาขึ้นเป็นลำดับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมีฐานข้อมูลนะครับที่เรา apply มาจาก WHO เองนะครับได้มาตรฐานระดับโลกนะฮะมีความร่วมมือระหว่างประเทศและก็ที่สำคัญก็คือการทำงานในประเทศเองนะครับเราได้มีการศึกษาวิเคราะห์แล้วว่าสิ่งอะไรที่มันมีประสิทธิภาพนะฮะก็คือการทำงานในเชิง รณรงค์สื่อสารประชาสัมพันธ์เนี่ยเป็นมาตรการที่จะเห็นว่า ทรงอำนาจทรงพลังมากนะที่ผ่านมานะครับเราจะรับรู้รับทราบนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยเป็นไม่พอครับเราจะเห็นว่าเรายังมีเรื่องแผนของประเทศนะฮะที่เราเรียกว่าแผนส่งเสริมกิจกรรมทางกายระดับชาติเนี่ยซึ่งเราได้มองอย่างรอบด้านนะครับที่จะ ทำงานทั้งในเชิง setting ครับคำว่า setting นี้ก็หมายถึงว่าสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนสถานประกอบการเองชุมชนเองครับเนี่ยฮะมันจะมีมาตรการเฉพาะซึ่งเราต้องลงทุนทำงานครับแต่เท่านั้นไม่พอนะครับมันก็ต้องระบบอย่างอื่นที่ต้องหนุนเสริมด้วยอาทิเช่น ระบบการศึกษาระบบการจราจรนะฮะขนส่งต่างๆพวกนี้เนี่ยถ้าเราได้ปรับเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เขาเรียกอะไรสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการขยับเขยื้อนร่างกายเราจะมากขึ้นนะครับก็จะเห็นว่า 12 ปีเนี่ยเราได้วางทั้งในเชิง infrastructure นะครับแผนพัฒนาคนนะครับที่เหลือเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องมองหาโอกาสในการที่จะ apply งานเหล่านี้นะฮะลงไปให้ถูกคนแล้วก็รักษา เขาเรียกอะไรความ ยั่งยืนในแต่ละคนนะครับเพราะกิจกรรมกายเนี่ย เป็นกิจกรรมที่สามารถที่จะเปลี่ยนได้เร็วมากอย่างเช่นวันนี้ออกกำลังกายหรือขยับพรุ่งนี้สามารถที่จะนอนนิ่งๆได้เลยนะฮะมันจะปรับได้เพราะฉะนั้นเราต้อง maintain ทั้งตัวนโยบายตัวกระตุ้นนะฮะรากฐานอย่างต่อเนื่องครับ
รบกวนคำถามอีกทีนะผมกลัวสื่อสาร
ใน เป้าหมายปี 73 นะครับ 85% เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขมีแนวทางยังไงบ้างครับเชิญครับอาจารย์
ตอนนี้เราก็พยายามจะดำเนินการผลักดันเรื่องนโยบายครับส่งเสริมให้ประชาชนไทยเนี่ย มีความตระหนักรู้ในเรื่องของการความสำคัญของกิจกรรมทางกายนะครับ ซึ่งตรงนี้เองกระทรวงสาธารณสุขเราก็ไม่สามารถทำได้ด้วยลำพัง เราก็พยายามประสานภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระทรวงศึกษา สถานประกอบการ เรื่องขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่าหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวกับผังเมือง เพราะว่าทุกส่วนจะบูรณาการกัน แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็จะให้เกี่ยวกับเรื่องขององค์ความรู้ความถูกต้องแนวทางการเฝ้าระวัง รวมถึงเรื่องของการพัฒนานโยบายต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนให้มันชัดเจนมากขึ้นครับเพื่อว่าเรามีเป้าหมายที่ปี 2573 จะได้ตามเป้าของเราครับ
คือถ้ายุทธศาสตร์นี้ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็คือว่าผมคิดว่าจุดนี้เนี่ยถ้าเราดูข้อมูลเนี่ยเราจะเห็นภาพเลยครับว่ายุทธศาสตร์ที่เราจะทำมุ่งเป้าไปเนี่ยก็คือว่าในกลุ่มเด็กเยาวชนนะครับเพราะว่าถ้าดูค่าเฉลี่ยเนี่ยคือ68แต่ว่าเด็กเนี่ย 20% ถ้าเราจะเพิ่มให้กลายเป็น 85 เนี่ยจำเป็นต้องไปเพิ่มในส่วนที่น้อยที่สุดก็คือเด็กและเยาวชนนะครับซึ่งกลุ่มนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ยากและซับซ้อนครับเพียงแต่ว่าเด็กเนี่ยจะอยู่ในภาวะพึ่งพาดังนั้นเขาจะเชื่อฟัง2คนครับคือพ่อแม่กับครูนะครับดังนั้นถ้าเกิดพ่อแม่หรือผู้ปกครองเองสามารถที่จะพยายามที่จะปลูกฝังเขาในการที่มีนิสัยของการออกกำลังกายคุณครูอาจจะปลูกฝังให้การบ้านหรือมีการกระบวนการที่เรียนรู้ร่วมแล้วก็แบ่งปันกันในเพื่อนนะครับให้มา มีการออกกำลังกายแล้วมาแลกเปลี่ยนกัน อาจจะทำให้เด็กเนี่ยสร้างนิสัย แล้วการที่เด็กคนหนึ่งเนี่ยออกกำลังกายเนี่ยแน่นอนครับผู้ปกครองจะต้องออกไปด้วยนะครับสมมุติว่าเรามีศูนย์เด็กปฐมวัย คุณครูให้การบ้านว่าต้องไปออกกำลังกายกับผู้ปกครองครึ่งชั่วโมง ผู้ปกครองที่เป็นเบาหวานอยู่ความดันอยู่ก็ต้องไปออกกำลังกายกับลูกครับมันก็จะลดได้ทั้งสองส่วนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์อีกอันหนึ่งที่อาจจะต้องทำงานร่วมทั้งกับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษานะครับแล้วก็ท้องถิ่นนะครับอบต.ที่เขาดูแลเรื่องศูนย์เล็กๆอยู่ซึ่งก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่าถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองเองหรือครูเองหรือว่าท้องถิ่นเองที่รับผิดชอบตรงนี้นะครับหรือกระทรวงศึกษาเองเนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นครับให้เด็กเนี่ยมีการออกกำลังกายมากขึ้นโอกาสที่คนไทยจะลด NCD ได้และมีเป้าไปถึงกิจกรรมทางกาย 85% ในปี 2573 เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ครับจริงๆแล้วกระบวนการของสส.เองเนี่ยก็คือว่าเราจะทำงานกับภาคีนะครับกระบวนการจูงใจที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการที่เห็นความสำคัญของการออกกำลังกายที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงการให้รางวัลเนี่ยจะไม่ยั่งยืนการที่มีแรงจูงใจที่จะสร้างนิสัยเพื่อสุขภาวะของตัวเองเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญที่สุดครับซึ่งก็อยากจะฝากนะครับว่าแรงจูงใจก็คือว่าอยากให้ทุกหน่วยงานนะครับหน่วยราชการเองหรือหน่วยท้องถิ่นเองหรือว่าประชาชนเองหมู่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับจะต้องหาทางครับสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพนะครับแล้วก็มีการที่ปลูกฝังให้กลุ่มเด็กเยาวชนกลุ่มสตรีนะครับมีการออกกำลังกายที่มากขึ้นแล้วก็ผู้สูงอายุเองก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับที่มีเวลาแต่ว่าจะสามารถทำอย่างไรจะใช้เวลาที่มีอยู่นั้นมาออกกำลังกายกันได้มากขึ้นตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญครับที่ต้องกระตุ้นกันครับ